ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่แปดร้อยสี่สิบแปดวังหลินพูดขึ้นว่าอาจารย์หากย้อนเวลากลับไปอีกครั้งศิษย์ก็ยังเลือกติดตามอาจารย์มายังแผ่นดินเซียนดาราโดยไม่ลังเลอยู่ดี ความเศร้าในสายตาส่วนลั่วยิ่งมากขึ้นเขาเข้าใจวังหลิน ความเมตตาของอาจารย์มีมากร้นดังคุณเขา ศิษย์ไม่มีวันลืม เขาลุกขึ้นและปัดเสื้อผ้าราวกับเป็นการปัดความรู้สึกความอดทนก่อนหน้า เพื่อไม่ให้อาจารย์ผิดหวัง เขาสามารถคุกเข่าได้เอาสมบัติมีค่าออกมาได้ อดทนไม่สังหารจักรพรรดิเต่าได้ เขายอมทำทุกอย่างเพียงเพื่อนำวิญญาณหวานเอ๋อไป และไม่ทำให้อาจารย์ทนทุกข์กับความโศกเศร้า เขาต้องการหาจุดสมดุลเพราะไม่ต้องการให้คนที่มีเมตตากับเขาต้องมาเจ็บปวดภายหลัง เขาไม่ต้องการทำร้ายอาจารย์แต่นี่เป็นเพียงแค่ความคิดที่สวยหรูเท่านั้นความฝันที่ไม่เป็นจริง เขาอดทนอีกครั้งแล้วอีกครั้ง แต่ตอนนี้ไม่สามารถอดทนมันได้แล้ว ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องอดทนต่อไปอีกแล้ว เขาหัวเราะกระทั่งมีหยาดน้ำตานั้นไหลออกมา หยาดน้ำตาอันขมขื่นมีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ตลอดหลายพันปีทั้งยังมีสิ่งที่เขายอมอุทิศตนเพื่อมโนธรรมของตัวเองรวมถึงเราคนที่แสดงความเมตตาให้ เสียงหัวเราะดังขึ้นราวกับเขาบ้าคลั่งไปแล้วเมื่อเสียงหัวเราะดังเข้าหูส่วนลั่วราวกับมีมือคู่ใหญ่จับศีรษะและดึงออกมา เหมือนมีบางอย่างขาดหายไปจากร่างกาย สายตาหวังหลินยิ่งแก่ชรามากขึ้น ข้าหวังหลินบ่มเพาะตั้งแต่วัยเด็ก ผ่านการเข่นฆ่าสังหารพบเจอความเยือกเย็นนับครั้งไม่ถ้วน คนส่วนใหญ่ที่ข้าพบเจอมักจะเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกและเป็นคนบาป ข้าถูกลิขิตให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวภรรยาข้าตายลูกชายข้าติดอยู่ในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ ไม่รู้เบาะแสของซือถูชิงสุยก็หายไป ทุกคนที่มีเมตตากับข้าล้วนทุกข์ทรมานในตอนท้ายข้าห่วงใยคนที่มีเมตตากับข้าอย่างมากมายเพราะคนเหล่านั้นหาได้ยากและควรหวงแหน ข้าห่วงใยเรื่องความรักเพราะความรักทำให้ข้าต่อสู้เสียงหัวเราะวังหลินดังเข้าถึงหูจักรพรรดิเต่าเสียงหัวเราะรุนแรงที่เขาอดทนทำให้จิตใจนั้นถึงกับสั่นเทา จึงชี้ไปที่วังหลินสังหารมัน ภายในเผ่าโบราณอำนาจราชวงศ์ถือเป็นอำนาจสูงสุดและคำสั่งจักรพรรดิควรทำตามในทันที ทว่าตอนนี้นอกจากคนนับพันที่อยู่ใกล้วังหลวง คนอีกหลายหมื่นรอบด้านรวมถึงคนที่วังหลินชุบชีวิตทุกคนล้วนสงบนิ่ง พวกเขาเป็นพยานในทุกอย่างที่เกิดขึ้น เห็นต้นเหตุและผลลัพธ์ เห็นความเศร้าของส่วนลั่ว และเห็นคำขอร้องของวังหลิน หลังจากเห็นทุกอย่างจึงไม่อาจก้าวออกไปได้ แม้แต่ก้าวเดียว นี่คือตัวเลือกระหว่างอำนาจราชวงศ์และมโนธรรมของแต่ละคน ผู้คนส่วนใหญ่ลังเล แต่ยังมีอีกหลายคนที่ได้รับการปลูกฝังมาจนพุ่งเข้าหาวังหลิน อาจารย์ เขาไม่สนใจคนที่กำลังเข้ามา เขามองส่วนลั่ว พร้อมกับการตัดสินใจ โปรดให้ศิษย์ได้เรียกท่านว่าอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย ศิษย์ไม่อาจตอบแทนความเมตตาที่ท่านมอบให้ได้ หนทางเดียวที่ตอบแทนท่านได้คือการตาย จากนั้นข้าวังหลินจะไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับอาณาเขตเต๋าอีกต่อไป ตั้งแต่นี้ต่อไปทุกอย่างที่ข้าหวังหลินทำลงไปจะไม่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ ทุกอย่างที่ข้าทำข้าจะเป็นคนรับผิดชอบ เขายกแขนขึ้น พร้อมกับสะบัดเข้าที่แขนเสื้อ คนนับพันเข้าใกล้รวมถึงส่วนลั่วด้วย ตัวหวังหลินมองส่วนลั่วแขนขวากระแทกใส่ศีรษะตัวเองเป็นการโจมตีที่มีความรักต่อส่วนลั่วเป็นการระเบิดความโกรธของตัวเขาที่ไม่อาจควบคุมได้อีกแล้ว เวลาดูเหมือนเชื่องช้า วังหลินกระแทกมือขวาลงใส่ศีรษะเกิดรอยแตกร้าวกลิ่นอายทำลายล้างได้ทำลายศีรษะร่างกายรวมถึงทุกอย่างของเขาช่วงระยะการทำลายล้างวังหลินคล้ายได้เห็นส่วนลั่วปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในโลกธรรม คล้ายกับได้กลับบ้านเกิดและเห็นเรื่องราวในอดีต ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดลงเพียงเสี้ยวพริบตา ในช่วงที่วังหลินพุ่งทะยานออกมาจากอารามเต่าด้วยความโกรธแค้นทุกคนมองดูวังหลินระเบิดกลายเป็นกองเลือดเนื้อด้วยความไม่อยากเชื่อวังหลินยอมทำลายตัวเองก่อนที่ส่วนลั่วจะมาถึง ส่วนลั่วมองดูร่างที่เปลี่ยนกลายเป็นก้อนเลือดแล้วโลหิต หยาดน้ำตาค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นสายเลือด ตายหรือจักรพรรดิเต๋าตกใจ คนอื่นที่กำลังพุ่งเข้ามาก็หยุดและมองด้วยความสงสัย แต่ในจังหวะนั้นเกิดเหตุการณ์ประหลาด เลือดเนื้อวังหลินที่ระเบิดไปแล้วกลับรวมตัวและก่อร่างเป็นวังหลินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขากักโลหิต ใบหน้าก็ซีดในวันนี้เขาได้ใช้วิชาสามชีวิตอันล้ำค่ายิ่งไปหนึ่งครั้ง ตัวเขาตายไปแล้วหนึ่งครั้งหลังจากฟื้นขึ้นมา เขาไม่ได้เป็นศิษย์ของส่วนลั่วอีกต่อไปเขาไม่มีความสัมพันธ์อันใดกับอาณาเขตเต๋า ไม่มีตำแหน่งอันใดและไม่ต้องฝืนตัวเองอีกต่อไป เขาจะทำตามสิ่งที่เขาต้องการนำหวานเอ๋อของเขากลับคืนมาเย่เต้าเสียงคำรามระเบิดความโกรธทั้งหมดที่เขาระงับไว้เสียงคำรามนั้นมาจากส่วนลึกในวิญญาณ ยามนี้จิตสังหารนั้นระเบิดออกมาจากร่างกายโดยไม่มีการสงวน จิตสังหารถึงกับทำให้โลกเปลี่ยนไป ราวกับเขาเพิ่งก้าวเดินออกมาจากขุมนรก พุ่งออกไปอย่างดุร้ายและบ้าคลั่งจักรพรรดิเต่ามีใบหน้าเปลี่ยนไปและถอยฆ่ามันคนนับพันเบื้องหน้าราชวังและหลายพันคนที่ล้อมรอบอยู่ก็พุ่งเข้ามา แม้จะเป็นเพียงแค่การใช้ร่างตัวเองเป็นโล่พวกเขาก็ต้องปกป้องอำนาจราชวงศ์ ไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือเศร้าโศกใครที่ขวางทางข้า อีกคาหนึ่งจะตายจริงๆ เขาก้าวเท้าออกไปและต่อยออกไปผู้คนหลายสิบคนเบื้องหน้ากรีดร้องก่อนร่างจะระเบิดแต่ก็มีคนอื่นเข้ามาแทนวังหลินก้าวต่อไปโดยมีพื้นดินเป็นคราบโลหิต เขาไม่ได้เร็วแต่ทุกก้าวควบคุมระยะหลายร้อยฟุต สายโลหิตหลั่งไหลออกมาตามทาง สามสิบหกขุนพลอสูรเปลี่ยนกายเป็นลำแสงสามสิบหกสาย พุ่งทะยานเข้าหาวังหลินราวกับมังกรสามสิบหกตัว ทว่าวังหลินไม่แม้แต่จะมอง ยกแขนขวาขึ้นมาปรากฏควันสีเขียวที่ปลายนิ้วและแผ่กระจายออกมา เต๋าเพลิงสุดขั้ว ควันสีเขียวสัมผัสกับมังกรสามสิบหกตัวจากนั้นเกิดเสียงดังขึ้นเสียงกรีดร้องจากมังกรสามสิบหกตัว ก่อนจะกลายเป็นเปลวเพลิงและถูกเผาทั้งที่มีชีวิตวังหลินยื่นแขนซ้ายออกไปหนึ่งในสิบแปดขุนพลราชาก้าวเดินออกมาลอบโจมตี แต่สิ่งแรกที่เจอคือฝ่ามือวังหลินสีหน้าท่าทีจึงเปลี่ยนไปและต้องล่าถอย แต่ฝ่ามือคว้าจับโดนใบหน้า วังหลินบีบมือนั้น จนศีรษะของอีกฝ่ายระเบิดส่วนลั่วยืนอยู่ตรงนั้นเฝ้าดูวังหลินสังหารระหว่างทางเดินเข้าสู่วัง แต่เขาไม่ได้หยุดส่วนลั่วผิดหวังกับอำนาจราชวงศ์แห่งอาณาเขตเต๋าไปแล้ว เขามองแผ่นหลังอันบ้าคลั่งของวังหลินนึกย้อนถึงการทำลายตัวเองของศิษย์เขา ขณะดวงตาส่วนลั่วยังมีน้ำตาไหลอยู่ เขารู้เหตุผลที่วังหลินได้ทำลายตัวเองไปหนึ่งครั้งเพราะต้องการสังหารได้อย่างเต็มที่ เขารู้ว่าวังหลินไม่ต้องการให้ส่งผลกระทบอะไรกับเขาจึงต้องตัดความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ ซึ่งวิธีที่จะตัดความสัมพันธ์นั้นคือตายหนึ่งครั้งด้วยวิธีนี้ศิษย์เขาจึงบอกทั้งอาณาเขตเต่าทั้งเผ่าโบราณแม้แต่มหาชั้นฟ้ากุยเต้าว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างที่นี่ในวันนี้ เขาไม่ต้องการให้ส่วนลั่วทรยศต่ออาณาเขตเต่าไม่อยากให้กลายเป็นมหาชั้นฟ้าคนแรกที่สังหารจักรพรรดิโบราณ แม้แต่ตอนนี้ศิษย์ของเขายังคงคิดอยู่ยิ่งทำให้ส่วนลั่วรู้สึกผิด สิ่งที่ข้าทำให้กับเขาความจริงไม่ได้มาก เขามองการตายของคนในเผ่าของอาณาเขตเต่านั้นเป็นครั้งแรกที่ไม่รู้สึกเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นวังหลินก็คำรามกลิ่นอายสังหารรอบตัวกระจายออกไปเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสีแดงพุ่งออกมาเปิดเส้นทางนองเลือดขณะเดียวกันเขาชี้ไปที่ท้องฟ้า ทั่วทั้งราชวังเปลี่ยนกลายเป็นทะเลสีดำและตรงสุดขอบทะเลมีดวงอาทิตย์เริ่มลอยสูงขึ้น วังหลินกำลังใช้วิชาแยกราตรี เข้าใส่พระราชวังอย่างไม่ลังเลดวงอาทิตย์ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าส่องสว่างเจิดจ้า เสียงพึมพำพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังออกมา ร่างกายมากมายระเบิดเป็นหมอกโลหิตคนตายไปกี่คนไม่อาจทราบได้ หลังจากภาพทะเลได้หายไป คนนับพันเบื้องหน้าพระราชวังล้วนตายเกือบหมดที่เหลือก็ถูกกวาดออกไปแล้วมีวังหลินยืนอยู่เบื้องหน้าวังหลวง เขาก้าวเดินเข้าไปพร้อมจิตสังหารบ้าคลั่งปกคลุมผืนฟ้าด้านหลัง ภายนอกพระราชวังทางเดินโลหิตด้านนอกเหลือคนเพียงแค่พันคนทุกคนมองเข้ามาด้วยความหวาดกลัว ตอนที่วังหลินก้าวเข้ามาในวังจักรพรรดิเต๋าถึงกับหน้าซีดเขาก้าวถอยโดยไม่รู้ตัววังหลินหากข้าตายนางก็จะตายเจ้ากล้าสังหารข้าหรือข้ามีมหาชั้นฟ้ากุยเต้าปกป้อง ไม่มีใครในโลกนี้สามารถสังหารจักรพรรดิโบราณได้ วังหลินก็ไม่ได้สนใจคำพูดจักรพรรดิเต๋าไม่สนพ่อของจักรพรรดิเต๋าด้วยซ้ำ เขามองไปยังทรงจื้อคนเดียว การมองของนางที่ทำให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคย ทำให้ความบ้าคลั่งของวังหลินลดลง เขาก้าวเข้าหากลิ่นอายที่เขาไล่ตามมาเป็นพันปีแต่ในขณะนั้นมีร่างเงาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกมันเหมือนควันและพุ่งเข้าหา เขาเหมือนตาบอดในสายตาเขามีเพียงแค่ทรงจื้ออยู่เพียงแค่ก้าวเดินออกไป ก็เกิดเสียงระเบิดร่างที่อยู่ในเงาถึงก็ถูกบังคับให้ออกจากที่ซ่อน พวกมันกักโลหิตรอยแตกร้าวกระจายไปทั่วร่างกาย ก่อนจะสูญสลายหายไปพริบตาเดียวร่างนับสิบปรากฏขึ้นเบื้องหน้าวังหลินแต่ไม่มีใครรอดชีวิตไปได้ วังหลินยืนอยู่เบื้องหน้าทรงจื้อ ที่กำลังสับสนนางมองขึ้นมาที่วังหลินและอ้าปากจะพูดบางอย่างแต่นางก็ลืมคำพูดตัวเองไป นางมองหน้าวังหลินที่ไม่คุ้นตาแต่ก็แฝงความคุ้นเคย สายตาเริ่มสั่นราวกับความทรงจำกำลังตื่นขึ้นมาเขาเป็นใครกัน นางเป็นใครข้าเป็นใคร หากข้าเป็นนางแล้วใครคือป้าจางและน้องตง ราวกับตกอยู่ในความเจ็บปวด วังหลินยกมือขึ้นมา ขณะที่หัวใจเจ็บปวดและชี้ไปด้านหลัง เสียงกรีดร้องหนึ่งก็ดังออกมาเนื่องจากมีร่างเงาต้องการใช้โอกาสนี้ลอบโจมตี แต่ก่อนมันจะได้เผยตัวเอง วังหลินชี้นิ้วไปที่กะโหลกของเงาเงานั้นได้ตายทันที วังหลินมองผู้หญิงตรงหน้าอย่ากลัวไปเลยข้าไม่รู้ว่าป้าจางและน้องตงเป็นใครแต่ข้ารู้ว่าเจ้าคือหลีมู่หวานเจ้าคือภรรยาที่ข้าได้ค้นหามาเป็นพันปีพอนางได้ยินคำว่าหลีมู่หวานนางรู้สึกถึงเสียงกระซิบอันเจ็บปวดรู้สึกราวกับกระจกแตกอยู่ในใจ ชื่อนี้มีพลังประหลาดนางรู้สึกคุ้นเคยในวิญญาณราวกับเป็นชื่อที่แท้จริง หรีมู่หวานหรีมู่หวาน ทรงจื้อข้าข้าเป็นใครกันแน่ เกิดความเจ็บปวดอีกครั้งจักรพรรดิเต๋าก็เผยสายตาดุดันขณะเขากำลังเคลื่อนไหวกลับได้ยินเสียงหายใจเยือกเย็น เสียงลมหายใจคล้ายกับสายฟ้าจนจักรพรรดิเต๋าส่งเสียงโหยหวน โลหิตไหลออกมาจากรูขุมขนและถอยไปหลายก้าว วังหลินยกแขนขึ้นมาชี้ใส่กลางหน้าผากของนาง จากนั้นโลหิตวิญญาณหนึ่งหยด ก็เข้าไปในตัวนางนาทีนั้นนางก็เริ่มสั่น เส้นด้ายสายหนึ่งที่ไม่ได้เป็นของโลกนี้ ก็ปรากฏอยู่บริเวณหน้าผากของนางมันเชื่อมต่อกับจักรพรรดิเต๋าที่อยู่ด้านหลังนาง วังหลินยกแขนซ้ายขึ้นฟันลงไป เส้นด้ายขาดครึ่ง นาทีนั้นจักรพรรดิเต๋ากากเลือดดูน่าเวทนาและมีแววตาหวาดกลัวเป็นไปไม่ได้ตาประทับขังวิญญาณบรรพชนไม่สามารถตัดขาดแบบนี้ได้ นี่เป็นวิชาลับของราชวงศ์มีเพียงมหาชั้นฟ้ากุยเต้าที่สามารถลบมันได้ จักรพรรดิเต๋าถึงกับร้องออกมา วังหลินไม่ได้ความสนใจต่อจักรพรรดิเต๋า เขามองทรงจื้อที่เจ็บปวด รูปผมของนาง ไม่ต้องกลัวข้าจะพาเจ้าไปสังหาร เขาพูดประโยคที่เคยพูดเมื่อหลายพันปีก่อน พอนางได้ยินอาการสั่นจึงหยุดแต่การดิ้นรนของนางหนักยิ่งกว่าคำว่าหลีมู่หวาน ราวกับประโยคนี้สำคัญยิ่งกว่าชื่อของตัวเองราวกับเป็นจุดเริ่มต้นของความรักนับพันปีเสียงดังสนั่นกึกก้องอยู่ในใจประโยคนี้ดังต่อเนื่องหมุนวนอยู่ในความทรงจำนางเคยฝันอยู่ครั้งหนึ่งเคยได้ยินประโยคนั้น เสียงนั้นคงอยู่ในใจนางตลอดเวลา และนางก็พยายามค้นหาน้ำเสียงนั้น แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็นึกไม่ออกหรือจำไม่ได้ จนกระทั่งนางได้ยินวังหลินพูดว่าหวานเอ๋อ ในงานเลี้ยงซึ่งทำให้จิตใจนางสั่นไหว รู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างรุนแรงแต่นางก็ยังจำไม่ได้จนกระทั่งตอนคำว่าหรีมู่หวาน ดังออกมา นางเพียงแค่สั่นเทาแต่ก็นึกไม่ได้ กระนั้นหลังจากได้ยินว่าข้าจะพาเจ้าไปสังหาร ประโยคนี้ทับซ้อนกับคำพูดจากความทรงจำนางจำได้เรือนรางจำได้ว่าเสียงจากในความฝันดังออกมาจากคนตรงหน้า นางจำได้ถึงทะเลปีศาจ นางยืนอยู่ตรงหน้าถ้ำด้วยใบหน้าซีดขาวแต่ก็คุ้มกันถ้ำยังหนักแน่นนางจำได้ว่ามีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ด้านหลังกำลังหลอมพลังของเม็ดยาเพื่อสร้างแก่นลมปราณ นางจำได้ว่าตอนที่นางเหน็ดเหนื่อยไม่สามารถหยุดยั้งเซียนปีศาจจากการถล่มถ้ำได้ เสียงหัวเราะแต่ละคนดังมากนางรู้สึกตกอยู่ในหน้าอกอันอบอุ่น จากนั้นนางได้ยินเสียงเยือกเย็นทำให้หัวใจของนางอบอุ่นอย่างประหลาด ไม่ต้องกลัวข้าจะพาเจ้าไปสังหารพวกมัน ร่างของวังหลินเริ่มสั่นมีหยาดน้ำตาไหลลงมาแววตาสับสนส่วนใหญ่ได้หายไป มองตรงใบหน้าที่คุ้นเคยนั้น วังหลินวังหลิน ราวกับไม่ได้พูดมานานแต่สิ่งที่นางพูดกลับทำให้จิตใจวังหลินสั่นสะท้าน ราวกับสายฟ้านับล้านระเบิดอยู่ข้างในวังหลินตื่นเต้นแล้วหัวเราะใส่ท้องฟ้าพร้อมกับเข้าไปกอดนาง เขาหันกลับมามองจักรพรรดิเต๋าผู้เป็นพ่อที่กำลังตื่นตระหนกทว่าจักรพรรดิเต๋าไม่เหมือนผู้เป็นพ่อ ทั้งยังสงบนิ่ง พอวังหลินมองเข้ามาจักรพรรดิเต๋าเห็นจิตสังหารวังหลินอย่างชัดเจนจิตใจจึงตกไปอยู่ตะตุ่ม ข้าคือจักรพรรดิเต๋ามีการปกป้องจากมหาชั้นฟ้ากุยเต้าเขาไม่สามารถสังหารข้าได้จักรพรรดิเต๋าก็ถอย แววตาวังหลินเป็นประกายเขาต้องการสังหารคนผู้นี้เพราะเกลียดชังฝังลึกถึงกระดูก วังหลินกอดหลีมู่หวานและพุ่งเข้าหาจักรพรรดิเต๋าเขาเข้าไปชิดสายตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร ยกแขนขวาขึ้นมากระแทกใส่จักรพรรดิเต๋า มหาชั้นฟ้ากุยเต้าช่วยข้าด้วยแต่ขณะที่ฝ่ามือวังหลินตกลงมาเกิดเสียงดังมีแสงสีม่วงปรากฏรอบจักรพรรดิเต๋าทำให้ฝ่ามือวังหลินกระเด็นออกไป พอจักรพรรดิเต๋าเห็นเขาเริ่มหัวเราะอาการตื่นตระหนกได้หายไปเปลี่ยนกลายเป็นความสงบข้าเป็นจักรพรรดิเต๋าข้าเป็นลูกหลานของบรรพชนโบราณเจ้าจะสังหารข้าได้อย่างไร ในโลกนี้ไม่มีใครสังหารข้าได้ เขาคำรามออกมา เหล่าผู้คนของในเขตเต๋าทั้งหมดสังหารคนผู้นี้ใครที่กล้าขัดคำสั่งจะถือว่าเป็นคนทรยศ เหล่าคนนับหมื่นรอบลานกว้างแต่แต่คนที่มาถึงล้วนได้ยินทุกคนมองไปที่วังหลวงพุ่งเข้ามาดุจก้อนเมฆ เขาปลดปล่อยจิตสังหารออกมายกมือขึ้นกระแทกเข้าใส่จักรพรรดิเต๋าแสงสีม่วงนั้นต่อต้านการโจมตีวังหลินเป็นผลให้จักรพรรดิเต๋าหัวเราะกระทั่งไม่หลบเลี่ยงเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสังหารข้าวังหลินเจ้ามันก็แค่มดปวกในโลกธรรมตอนนี้คนของในเขตเต๋าของข้านับแสนคนกำลังเข้ามา ข้าอยากเห็นนักว่าเจ้าจะหนีรอดไปได้อย่างไร เจ้ากำลังจะตายและเมื่อเจ้าตายข้าจะเล่นกับนางปล่อยนางตายไปกับเจ้าด้วย ข้าไม่สามารถสังหารเจ้าได้ดวงตะวันมหาชั้นฟ้าปรากฏเป็นแสงสีขาวและดำในเวลาเดียวกัน โลหิตวิญญาณข้างในนั้นเคลื่อนไหวนาทีนั้นเองบทเพลงแห่งสายลมก็ได้ปรากฏขึ้นเสียงสายฟ้าดังขึ้นมันคือบทเพลงแห่งสายฟ้าก้อนเมฆปั่นป่วนพร้อมกับสายลมและสายฟ้าก่อเกิดเป็นเสียงคุยสายลม สายฝนตกลงมากลายเป็นเสียงสายฝน จากนั้นเสียงฟ้าและเสียงดินก็ปรากฏต่อด้วยเสียงจากร่างกายกวางหลินเป็นเสียงที่เจ็ด เสียงที่แปดเป็นเสียงอวัยวะภายในเสียงดังกึกก้องไปทั่ววังหลวงจนไม่อาจอธิบายเป็นคำพูดได้ ในโลกนี้นอกจากมหาชั้นฟ้ากุยเต้าแล้วมีอีกคนที่สามารถสังหารเจ้าได้ นั่นคือบรรพชนโบราณ โลหิตวิญญาณปลดไปเสียงบทเพลงที่เก้า บทเพลงที่เก้าคือบทเพลงแห่งสายโลหิต เมื่อเสียงนี้ดังดวงตาหวังหลินกลายเป็นสีเงินเปล่งสัมผัสแห่งตัวตนอันสูงส่ง เบื้องหน้าหวังหลินเหนือวังขึ้นไปปรากฏร่างเงาขนาดยักษ์ ร่างเงาเอามือไว้ด้านหลัง มองดูท้องฟ้าด้วยความดูถูก รูปลักษณ์ของเขา ก็เหมือนกับรูปปั้นบรรพชนโบราณที่อยู่ในเมืองบรรพชนบรรพชนโบราณ ในวังหลวงทุกคนในเมืองต่างก็สั่นเทาเมื่อเห็นร่างเงานี้พวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวเราเราลูกหลานขอคารวะบรรพชนโบราณไม่รู้ว่าใครคุกเข่าเป็นคนแรกแต่พริบตาเดียวมีคนนับแสนในลานกว้าง และในวังคุกเข่าลงทันทีโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ